โอเคครับผม วันนี้ผมมีกล่องไฟดีๆมาแนะนำนะครับผม เป็นกล่องของทางค่าย DCK นะครับผม เป็นกล่องพ่วงนะครับผมที่สามารถใส่กับรถเล็กได้ทุกรุ่นนะครับผมที่มีหนึ่งสูบนะครับผมสองสูบก็ใส่ได้นะครับผม แล้วราคาไม่แพงด้วยประหยัดนะครับผม มี dyno test test ให้ได้ดูแรงม้าได้ทันทีนะครับผมถ้าไปใส่นะครับผม เอ่อคนจูนนี่จูนอย่างดีนะครับผมจูนยิงจูนหอบแล้วรอบออกตัว quickshifter ปลดรอบได้มากมายนะครับผม ใครสนใจอยากใส่กล่องแรงๆก็ทักไปได้ที่ DCK นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ DCK ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้เรามา เปลี่ยนท่อ Z แปดร้อยนะครับผม ท่อเก่ามันเป็นท่อนี้ยี่ห้ออะไรนะพี่ ไฟทอสเดี๋ยวเราไฟทอสปลายคาร์บอนแท้นะครับผม เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเป็น เอส ซี แต่เป็นท่อไม่แท้นะผมแต่คาร์บอนแท้ ก็อันนี้เป็นท่อของพี่พี่เขาชื่ออะไรวะ พี่ที่ขับ Z แปดร้อยในกลุ่มด้วยกันนะผมก็เขาให้ยืมมาใส่ก็ขอบคุณมากนะครับผม เดี๋ยวจะดูแลรักษาอย่างดีนะพี่เออบอกบอกดูแลดีวางที่พื้นไปแล้ว <laughs> ก็พี่เขาไม่ได้ใส่นะผมขออนุญาตเขาเอามาใส่เรียบร้อยนะผมก็ขอบคุณพี่มากๆนะครับผมขอบคุณเสียบอน เด็กเจด้วยนะครับผม <laughs> ที่เอามาให้นะ <laughs> เสียบอนเบเนอรี่นะผม ก็เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนผมลองเทียบขนาดดูแล้วนะผม ความยาวถ้าใส่แล้วอ่ะมันเท่ากัน นะครับแต่แอร์ของเดิม เป็นของเดิมอันนี้เป็นงานเชื่อม อันนี้เป็นงานดัดนะครับผม แต่ปลายคาร์บอนแท้เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูข้างใน ก็ โอ้อันนี้ใหญ่กว่า อันนี้ใหญ่กว่าเลย โอเค เดี๋ยวเรามาถอดกันนะผม เรามาดูเสียง เอ้ย เดี๋ยวฟังเสียงก่อนว่าเสียงเดิมอันนี้กับเสียงอันนี้มันต่างกันไหม เดี๋ยวฟังเสียงอันนี้ก่อน เอามุมไหนมุมนี้นะ โอเคผมก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรา มันจะนุ่มนะ เดี๋ยวเรามาฟังนี้น่าจะต่าง เพราะว่าอันนี้ท่อไม่แท้แต่คาร์บอนแท้ แต่ท่ออันเนี้ยไฟทอสเนี่ยแท้นะครับผม เดี๋ยวมาเปลี่ยน เปลี่ยน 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 โอเค เดี๋ยวขอเวลาแกะสักแป๊บนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ ท่อนั้นใส่ไม่ได้ครับผมเล็กกว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนปลาย เด็กเปลี่ยนปลายแต่ใช้ข้อเดิมเอ้ย มือแตกได้ง่ายๆนะผม
อ่าระวังดู แน่นแน่น
นั่นยังวะต้องใช้เชือกผมว่า อืม
แต่มันจะถอดยากอะดิ
อืม โอเค ไหนลองพี่ดึง อืมเอาละนี่แหละงานเราอ่ะอืมเดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ
มันต้องเคาะอ่ะ หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่ตบตบตบไปไป อ่ะพี่จับเดี๋ยวผมตบเองผมไม่มีแรงเลยพี่ เดี๋ยวจะเอามาใหม่
มันเคาะมันไม่ได้เลย เคาะลองดูก็ได้
พี่เอ็มโซแนกไปไหนอ่ะ โอเคผมตอนนี้เราได้เอาทำการเอาคอออกจากปลายเรียบร้อยนะผม แต่คราวนี้ดูช่างตอกมาแม่งบี้หมดเลย ตอนแรกตอกไม่หยุดเลยนะช่างอ่ะพอทำท่าคุยว่าราคามันแพงว่าช่างหยุดตอกเลย <laughs> ช่างอาทำวิธีอื่นเลยตอกท่อกูบี้หมดเลยชิบหาย ไม่เป็นไรนะผมมันก็ธรรมดามันต้องตอกแหละไม่ตอกก็ออกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่เป็นอันนี้ก็คาร์บอนแท้นะ นี่คาร์บอนแท้ไหมเดี๋ยวดูดู คาร์บอนแท้
นี่ก็แทง
นั่นก็แท้ขายทอสอันนี้ เอส ซี เอส ซี ไม่ เอส ซี ไม่แท้แต่คาร์บอนแท้ เดี๋ยวเราจะ <coughs> ใส่กับ คอนี้นะผมโอเคเดี๋ยวเราเราขอล้างแป๊บนึงเดี๋ยวเรามาใส่กัน
นี่มันแท้นะ
โอเคผมตอนนี้เราได้ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยนะแต่เรายังไม่ยึดเดี๋ยวเราจะมาให้ฟังเสียงท่อกันก่อนนะครับผม ไป อืม Z แปดร้อยสตาร์ท เหมือนไอรอนแมนเลยเอ้ยไม่ใช่ไอรอนแมนมันสิ้นโลก ผมรู้สึกว่าอันนี้ทุ้มกว่านะครับ อันนู้นลั่นกว่า เพราะอันนู้นมันท่อแท้นะผม โคตรลั่น อันเนี้ย อันนี้นุ่มกว่า อันนี้ อันนี้ดู ดูนุ่มกว่า อ่ะลองใส่ขี่ไปก่อน เราได้ท่อมาใส่ฟรีแล้วก็ขี่ไปก่อน โอเคครับผม คลิปนี้
ด้วยดิ
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม ใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าเราลองขับ ไปละ คลิปนี้ เจอกัน บ๊ายบาย